วันสวัสดีครับวันนี้เล่นอันนี้เจอแบบใหม่ ชื่อวัดนาข้าวครับผม ไม่พูดมากครับ มาดูทุ่งนากันครับผม โล่งเลยมีที่นอนด้วยนี่ เอ้ยนอนได้ด้วยครับผม นอนได้ด้วยครับ ทักทักสาวก่อนครับผม สวัสดี ผมชื่อเบครับผม ผมชื่อเบครับ ลุงศาสดา ท่านผู้เจริญ <laughs> ไม่พูดหรอกไม่พิมพ์หรอกครับผมเดี๋ยวโดนเตะ มอเตอร์ไซค์ด้วยครับผม ขี่ขี่แว้นด้วยใช่บิ๊กไบค์ <laughs> บิ๊กไบค์ครับผม เดี๋ยวผมลอง เอาสักหนึ่งแก้วกัน คลายร้อนครับผม เทหมดละ ที่วัดครับผม เห็นโมเดลฟรี มีฟรีที่ไหนครับผม มีแต่เสียเงิน บ้าบอ มีน้ำตกด้วยครับผม นี่เขาเรียกว่าแม่น้ำครับผม กาตอนเดินลงเล่นลงเล่นแป๊บหนึ่งครับผม ตอนในอากาศมันร้อนอย่างนี้ ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ครับผมหนาวอะแต่ว่าแดดนั่นนะครับผมนั่นนะ โอเคพอแล้วผม ไอ้เหี้ยตู่ไอ้สัตว์ ไม่มีฟรี โมเดลเสียตังค์ได้ไหมครับ มุมบล็อกได้เอาครับผมเสียตังค์ซื้อ นี่ครับมุมบล็อกเจอละ เปิดเพลงคนชอบผีคนชอบผีคนชอบผีได้เปิดแล้วอภมงคลไอสัตว์ ใครมึงเปิดโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า ฮ่าฮ่าฮ่า